สาธุ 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 พี่วัลล์ถือโอกาสในวันนี้ในการที่จะขอส่งคำถามน้องต่อเบื้องบนนะคะ อิติสุขโตนะโมพุทธายะนะมะพัทธะจะภะกสะนิพพานะสุขังนิพพานะปัญจโยโหตุนิพพานะสุญญังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอพ่อใหญ่ในจักรวาลผู้ทรงฤทธิ์โปรดยกจิตไม่ปวดใจไม่เศร้าหมองด้วยละชั่วสร้างความดีไม่ลำพองโปรดปกป้องสู่วิมุตติพ้นทุกข์เอ่ย ขอพ่อใหญ่ในจักรวาลช่วยลูกๆด้วยโปรดเมตตา ช่วยเหลือในการตอบคำถามที่เป็นอจินไตยและเป็นสิ่งที่เป็น ในเรื่องของ อนาคต เป็นญาณอย่างรู้ของพระองค์ท่านเนื่องจากพุทธบุตรท่านหนึ่ง เป็นผู้ที่นะคะเผยแพร่ธรรมเพื่อพระนิพพาน และ มีอาชีพที่ปัจจุบันทำอยู่แล้วแต่เป็นอาชีพที่ดูไปแล้วด้วยเศรษฐกิจต่างๆทำให้อาชีพของน้องเนี่ยรู้สึกว่าสินค้าที่บริษัทนั้นได้ นำมาเสนอให้ทำงานหรือทำการตลาดหรือทำการขายแต่น้องดูว่า เป็นการที่ ไม่สามารถที่จะทำความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองหรือว่าขายสินค้านั้นได้ดีในสภาวะเศรษฐกิจตรงนี้จึงเกิดอาการเบื่อจึงเกิดอาการรู้สึกว่าไม่อยากเป็นลูกน้องใครอีกแล้วและเกิดอาการที่รู้สึกว่าถ้าจะขอเปลี่ยนอาชีพตอนนี้ พ่อใหญ่เคยบอกให้อดทน และให้ทำตัวนี้ไปก่อนแต่ตอนนี้อยากจะรู้ว่าถ้ามาเปลี่ยนทำอาชีพที่น้อง บอกมา คืออาชีพนะคะ ที่น้อง ได้เมตตา นะคะ เหมือนเป็นการรับของ ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ อสังหาริมทรัพย์ และมีการที่เรียกว่า ทำงานเหมือนลูก ทำงานเหมือนลูกวันชิตาประมาณนั้น พอจะมีโอกาสทำได้หรือไม่เจ้าค่ะ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และการเป็นเอเจนซี่หรือการที่รับ ในสิ่งที่ทุกคนมีทุกข์อยากให้ช่วยในการ โพสต์ขายหรือเรียกว่าทำอาชีพเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และ ขอ พ่อใหญ่เมตตาว่าพอจะทำได้หรือไม่ เพื่อที่จะเปลี่ยนสายงานออกจากการเป็นลูกน้องเขาและมาเป็นนายตัวเอง วันนี้ ขอความเมตตาให้กับน้อง ชื่อ นามสกุล ขอให้พ่อเข้าใจ เนื่องจากลูกนั้นไม่ได้ขออนุญาตในการเอาชื่อนามสกุลมาออก แต่ขอให้รู้ว่าเป็นพุทธบุตรลูกรักท่านนี้ ที่ได้ขอความเมตตามา อิติอิติติติ เมตตาเมตตาเมตตา อิติอิติติติ เมตตาเมตตาเมตตา อิติอิติติติ เมตตาเมตตาเมตตา สัญญาณของลูกจะดีขึ้น ด้วยสภาวะของอาชีพตอนนี้ จะมีอาการที่เรียกว่ารายได้ถดถอยน้อยลงและมีในเรื่องของทำยอดไม่ถึง ทำให้ลูกนั้นอ่อนล้า อ่อนเพลีย และอ่อนใจที่จะตอบคำถามหรือในการที่จะรายงานรายได้เข้าบริษัท ฉะนั้นสิ่งที่ลูกนั้นสามารถเปลี่ยนทำอาชีพตัวนี้ได้ด้วยการที่ลูกนั้นต้องฝึกฝนในเรื่องที่เรานั้นต้องการใช้ความต้องการที่จะออกจากอาชีพหนึ่งมาอีกอาชีพหนึ่งต้องเกิดจากการที่ลูกเข็ดกลัวต่ออาชีพเดิม และต้องการอาชีพใหม่ที่ดีและฝึกฝนในการที่จะทำ และในการทำตรงนี้ต้องมีความกล้าอย่าหมกเม็ด สิ่งที่ทำนั้นเป็นสิ่งที่ลูกนั้นได้ประกาศทำให้พระนิพพานอยู่แล้ว การที่ลูกนั้นสามารถที่จะทำอาชีพนี้ก็สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องกลัว เพราะบุญวาสนาบารมีพอถึงเวลาส่งผล สิ่งไหนที่เป็นรายได้ที่ลูกจะทำได้รายได้ก็จะมาเมื่อเวลาที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นการที่เปลี่ยนอาชีพไม่ใช่เรื่องที่ยากลำบาก แต่สิ่งที่ยากลำบากคือความคุ้นเชยคุ้นชินกับสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆ เพราะลูกจะต้องอดทนต่อการตรวจตรา อดทนต่อการที่เรียกว่าติดต่อ และในบางครั้งการติดต่อต่องานชิ้นหนึ่งนั้น อาจจะไม่จบที่คนคนเดียว อาจจะต้องใช้การที่มีในเรื่องของการมีสิ่งที่เรียกว่าสนับสนุนจากเพื่อนๆ เพื่อให้ลูกนั้นสามารถทำรายได้ในส่วนของการเป็นผู้ซื้อมาขายไปเอาของผู้อื่นมาแล้วเขาให้ในความเป็นสินน้ำใจสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นอาชีพและรายได้หนึ่ง แต่ต้องอาศัยความอดทนในการที่จะต้องอยู่ในโลกของสิ่งที่เรียกว่ามองไม่เห็นกัน แต่สามารถเข้าไปตอบไปพูดคุย พร้อมกับการที่จะต้องเสนอตัวในการดูทรัพย์นั้น อย่าดูทรัพย์ สิ่งที่เป็นสิ่ง ที่เราทำงานนั้นเพียงครั้งเดียว ต้องรู้จักไปส่งบุญ ต้องรู้จักไปนั่งสมาธิตรงทรัพย์สินตรงนั้น และอธิษฐานจิต ให้ขอ ให้บารมีเบื้องบนด้วยบุญที่ทำมา ขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ ให้ทำอย่างนี้ไม่ต่ำกว่าสามครั้ง และการที่ลูกนั้นจะทำสิ่งใด ลูกจะต้องบอกว่าใจของลูกต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆ และลูกมีความที่เรียกว่าเบื่อหน่าย กับอาชีพเดิม กับเจ้านายเดิม กับบริษัทเดิม กับสินค้าเดิมๆ ซึ่งไม่ตอบโจทย์ หรือเรียกว่าไม่มีคน ต้องการที่จะใช้แล้วด้วยเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ และถ้าลูกจะทำอาชีพใดที่เป็นอาชีพใหม่ก็ได้ แต่ขอให้ลูกนั้นรู้จักส่งบุญให้กับสิ่งที่เป็นอาชีพ และก็ให้กับเจ้าของแม้แต่ตัวที่เรียกว่านำส่ง สินค้าเหล่านั้นมาให้เราได้มีรายได้ ทุกครั้งให้ลูกนั้นอธิษฐานให้นิพพานธาตุนิพพานธรรม เมตตาให้ทำภารกิจนี้ให้จบโดยเร็ว และให้มีรายได้ เพื่อให้ลูกนั้นได้ต่อยอดและมีกำลังใจในการทำดี และขอให้ลูกนั้นมั่นใจว่า เมื่อเราตั้งใจทำสิ่งใดอย่างแน่วแน่ สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เจริญก้าวหน้าได้อย่างแน่นอน เพราะด้วยการที่ลูกนั้นมีอธิศีล มีอธิจิตสมาธิที่ตั้งมั่นต่อพระนิพพาน และมีอธิปัญญาคือการหลุดพ้นชาติสุดท้าย เมื่อต้องการจะทำสิ่งใด สิ่งนั้นต้องลงมือทำด้วยตัวเอง อย่า ต้องให้ใครรู้สึกว่าชี้นำว่าเราควรทำอาชีพนั้นอาชีพนี้ เพราะสิ่งที่เป็นความถนัด หรือเป็นทักษะ หรือเป็นความที่ลูกนั้นสามารถทำได้ ลูกจะประเมินตัวเองได้เอง ว่าลูกชอบสิ่งไหน ให้ทำสิ่งนั้นตามจริตเถิดลูก และ เมื่อเรารู้สึกเบื่อหน่าย มีนิพพิทาญาณต่ออาชีพเดิมมากๆ อย่าเครียด และอย่าอยู่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกเก็บกด ขอให้เดินออกมา พร้อมกับการที่มีอาชีพสำรอง จริงแท้แล้วไม่ควรเป็นอาชีพเดียว ควรจะมีสามอาชีพขึ้นไป รักลูกเจริญพร สาธุการลูกรัก สามอาชีพขึ้นไป สาธุ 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 อันนี้ น้อง ที่พี่วัลย์บอกไว้ว่า สี่ถึงเจ็ดวัน พี่วัลย์จะนะ จะให้คำตอบ สิ่งที่ทำไมต้องให้คำตอบ เพราะวันนั้นหรือวันนี้คือวันที่พี่วัลย์เนี่ยจะได้รับความเมตตาจากเบื้องบน จะมาช่วยในการที่เรียกว่านะคะ พาทำจิตตภาวนา พี่วัลย์จึงเลือกวันนี้ในการที่จะตอบคำถาม ถ้าใครที่ถามมานอกวัน ถ้าพี่วัลย์ ขอความเมตตาก็คือหนึ่ง มันเป็นวันที่พี่วัลย์เนี่ยทำงานทางโลก พี่วัลย์จึงไม่ได้ที่จะมานั่งเพื่อที่จะเชิญญาณอย่างนี้ได้ชัดเจนนัก แต่ว่าถ้าวันนี้คือพร้อมทั้งการนะคะ เรียกว่านะคะ พร้อมในเรื่องของการอัญเชิญญาณ แล้วก็อัญเชิญฌาน อัญเชิญพระสุรเสียง จนถึงความเป็นทิพย์ จนถึงสิ่งที่ท่านแนะนำให้กับคนใดคนหนึ่ง ซึ่งตรงนี้พี่วัลย์ไม่ขอเอ่ยชื่อนามสกุล เพราะว่าน้องเขาอาจจะด้วยความที่ยังไม่ได้ขออนุญาตน้อง แล้วก็ด้วยความที่ตัวเองคิดว่าคำตอบน่าจะมีวันไหนก็ได้ในเจ็ดวันนี้ แต่ก็มีวันนี้ให้กับน้องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องนะคะ นะ สู้ต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ก็เหมือนพี่วัลย์นะคะ นะ จากคนไม่มีอาชีพนะคะ พอมามีอาชีพปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องแบ่งเวลาทำอาชีพเรานะ เราจึงไม่ได้มาเปิดกรรม เราจึงไม่ได้มาแบบว่า มานะ ลงบุญให้ใครหรือว่ามารักษา หรือว่ามาเชิญญาณให้ใคร เนื่องจากว่าถึงเวลาทำงานเราขออาชีพแล้วเราก็ต้องทำอย่างจริงจัง แล้วก็นะ ก่อนทำอาชีพเราก็ต้องขอ เขาเรียกว่ารายได้หรือเม็ดเงินตัวหนึ่งที่จะมาเป็นต้นทุน เราก็แล้วแต่การขอนะ จริตของการทำตรงนี้อยู่ที่ท่านดลจิตดลใจให้ทำยังไงให้เราคิดยังไง เราก็ทำไปนะ ตอนนี้ก็พี่วัลย์ก็ได้ดีใจนะคะ ที่เป็นพี่ที่สามารถที่จะให้คำตอบน้องได้ ถ้าจะผิดถูกยังไงพี่วัลย์ก็ได้แต่กราบขออภัยขอขมาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็ดีใจที่มีคำตอบให้น้องแล้วนะคะ แล้วก็ต้องขอขมาลาโทษนะคะ ที่ปล่อยให้เนิ่นช้า เนื่องจากว่าพี่วัลย์นะเชื่อในญาณของเบื้องสูง พี่วัลย์จึงต้องรอวันที่ท่านเปิดมิติอย่างนี้นะคะ แล้วก็วันที่ไม่ค่อยเปิดพี่วัลย์ก็ต้องบอกน้องๆทุกคนว่านะคะ แต่ละครั้งพี่วัลย์ไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็น แม้แต่การที่ท่านจะรับรองทำชื่อใคร พี่วัลย์ก็ไม่ได้รู้มาก่อนนะ ว่าท่านจะเรียกนะ วันนี้ก็แล้วแต่จะตอบยังไงตอบไปเลยค่ะ อย่าลังเลสงสัย แล้วก็ไม่ต้องกึกกึกกักกักตอบด้วยความมั่นใจเลย เพราะเป็นการรับรองธรรมของท่านนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่พี่วัลย์จะมาถึงวันนี้ได้ พี่วัลย์ถูกรับรองธรรมนะคะ พี่วัลย์ถูกรับรองธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แล้วแต่นะ ใครโดนเรียกพี่วัลล์ก็บางทีก็อยู่ๆคิดว่าท่านน่ะ คงไม่เรียกอะไรพี่วัลล์แล้วอะไรเงี้ยแต่บางครั้งท่านก็เรียกนะอ่า มันเป็นการที่ท่านจะอาจจะให้อ่าความสูงของจิตหรือระดับของคุณธรรมตัวนี้ในระดับไหนเพิ่มขึ้นเราไม่รู้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือหนึ่งเราจะต้องเสียเวลานะบางคนเนี่ยอยากกลับนิพพาน นะ แต่ไม่รู้ว่าที่นี่นะมิติเปิดแล้วเราจะได้คะแนนบุญที่เยอะ สอง นะ เที่ยวไปปฏิบัติที่อื่นได้เจ็ดวันสิบวันแต่ตรงนี้แค่แบบเวลาเดียวที่เราจะเชิญญาณได้นะแต่กลับไม่มีเวลา นะ บางคนก็เลยได้แต่มานั่งขอบุญ นะนั่งขอบุญเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่อิสระ เข้าใจไหม ถ้าเมื่อไหร่เราเลิกที่คิดว่าเราจะเลิกร้องขอ ความเป็นอิสระจะเกิดขึ้นทันทีเลย เพราะอะไรเพราะเรามั่นใจ นะมั่นใจว่าเราเนี่ย ไม่ใช่เป็นผู้ร้องขอ นะ ความอิสระต่างๆก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าใครยังมีตรงนี้ก็ไม่ผิดเพราะถือว่าตรงนั้นเขาอาจจะ มีความไม่มั่นใจ นะเมื่อไม่มั่นใจการร้องขอมาเนี่ย มันคือความที่เขาอาจจะศรัทธา นะ สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ผู้บรรลุธรรมแล้วมันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าอยู่เหนือบุญเหนือบาป นะ คำว่าอยู่เหนือบุญเหนือบาปคือจิตเนี่ยเขา มีในเรื่องของความสมบูรณ์แล้ว นะเขาเลยไม่ได้ร้องขอว่าจะนู่นนี่นั่นอะไรเท่าไหร่ เขาจึงรู้สึกว่าเขาเบาแล้วเขาอิสระเขาไม่กังวลเขาไม่กลัว นะนี่คือสภาวะของการเข้านิพพานแต่ละระดับก็ไม่เหมือนกัน บางคนเข้าทั้งยังกลัวทั้งยังสงสัยทั้งยังอยากขอตัวช่วยทั้งยังแบบงกบุญทั้งยังแบบเอออันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องปกติของนะเขาเรียกว่าสภาวะอารมณ์ของแต่ละคนไม่เท่ากันตัวพี่วัลล์เข้าใจนะแล้วตัวพี่วัลล์ก็แบบขอบคุณสำหรับการที่เราอยู่ด้วยกันเราก็เออดูดูกันไปนะ แต่หมายถึงว่าถ้าทุกคนเนี่ยนะ มีนิพพานธาตุนิพพานธรรมตัวเนี้ยมากเกิน มากเกินแบบสุดๆเลยนะ จะเลิกกลัวได้พอเลิกกลัวปุ๊บเนี่ย มันก็เลิกสงสัยมันก็เลิกที่จะอ่าเขาเรียกว่า ต้องการที่พึ่ง เพราะอะไรเพราะมันอิสระแล้ว นะ แต่ตอนนี้ตัวพี่วัลล์เองก็ถือว่าน้องเนี่ย นะเคารพพ่อใหญ่น้องก็เลยอยากที่จะให้พ่อใหญ่เนี่ยนะ คุ้มครองดูแลปกป้องแล้วก็ช่วยเหลือมันก็เป็นธรรมดานะคะ ของคนที่ชอบคนที่เป็นสัตตบุรุษสัพ พระสัพพัญญูสัตตบุรุษเนี่ยคือผู้รู้แท้รู้จริง แล้วก็เวลารู้แล้วมีแต่ความเมตตา เพราะท่านเนี่ย นะจบแล้วอยากได้อะไรท่านเคยได้มาหมดแล้ว ท่านไม่ได้อยากได้อะไรกับลูกหลานนะแต่ลูกหลานก็กตัญญูนะ <laughs> อย่างวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ พี่ประเสริฐนะคะ พี่ประเสริฐสิริปีชาวุฒินะคะ ส่งขนมคุกกี้นะคะนะอ่าให้น้องนุ่นหนึ่งกระป๋อง ถวายพ่อใหญ่สามกระป๋องอ่าเดี๋ยวพี่วัลล์ก็ ถ้าพี่เขาไม่ได้มาเอาพี่วัลล์ก็ได้ลาทานทั้งสามป๋องนั่นแหละนะเนี่ยยังถวายอยู่นะคะ พอดีพี่เขาแปะเขาแปะเป็นตัวพิมพ์มาด้วยนะเนี่ย พุทธบุตรอ่ะเขาเรียกเขาว่าพุทธบุตร ประเสริฐสิริปีชาวุฒิอันนี้ต้องขอบคุณพี่ประเสริฐด้วยนะคะ มีแปะมาด้วยนะว่าตัวเองเป็นพุทธบุตรนะพี่วัลล์ถวายให้แล้วนะคะ และขออนุโมทนาสาธุนะคะ แล้วก็ร่วมในการที่เขาเรียกว่านะคะ อนุโมทนาความดีซึ่งกันและกันนะ อย่างน้อยเนี่ยพ่อใหญ่เนี่ยนะเมตตาที่สุดแล้วนะ ไม่จำเป็นว่าเธอจะต้องเก่งทั้งพระไตรปิฎกไม่จำเป็นว่าเธอจะต้องเก่งให้ได้ทั้งปฏิสัมภิทาญาณอภิญญาญาณอาสวัคยญาณแล้วก็ปาฏิหาริย์แต่พ่อใหญ่จะเป็นผู้ที่ให้เธอได้ใช้ นะพี่วัลล์เนี่ยเกิดจากการที่ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่อยู่ดีๆความที่ทำงานให้ท่านแล้วท่านเห็นเราเนี่ยนะ ไปหาท่านบ่อย ไปหาท่านบ่อย ท่านก็เลยสงสารเพราะเราอธิษฐานแต่ว่าหนึ่งเราไม่ขอเกิดเราอยากพ้นทุกข์นี่แหละคือสิ่งที่พอพ้นทุกข์แล้วชาติสุดท้ายทำด้วยความมั่นใจนะอย่างของพี่วัลล์เนี่ยพี่วัลล์ก็จะไม่ได้ถาม นะแต่พี่วัลล์ก็ดิ้นในอาชีพไหมตอนที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองอะนะ ได้บารมีธรรมคุณธรรมที่เรามั่นใจแล้วว่าเราเนี่ยไม่ต้องทำภารกิจหรือพรหมจรรย์อะไรมากมายนะเราจบกิจแล้วมันหยุดการที่จะอยากไปปล่อยสัตว์ปล่อยปลาอยากจะไปวัดนู้นปฏิบัติอย่างนี้เดินจงกรมหยุดเลยนะ กำลังใจมันเต็มแล้วบารมีมันเต็มแล้วมันจะหยุดพอหยุดปุ๊บเนี่ยมันก็มาคิดแค่ว่าเออเราจะนะ น้อมคนมาทางนิพพานธาตุนิพพานธรรมโดยการเชิญญาณตัวนี้เราจะทำยังไงนะเราจะมาฝึกตรงนี้มากกว่าพอฝึกตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่พี่วัลล์ได้มาส่วนใหญ่พี่วัลล์จะได้รับคำถาม เพราะน้องเชื่อใจไว้วางใจเชื่อว่าพี่วัลล์ เป็นคนไม่โกหกตอแหล และเป็นคนหน้าที่จะพ่อใหญ่เลือกแล้วนะถ้าพ่อใหญ่เลือกแล้วเนี่ยนะ นะสิ่งต่างๆนะพี่วันเนี่ยก็ต้องบอกเลยไม่ใช่สร้างเพื่อมีตัวตนนะก็เหมือนน้องที่นั้นอู้เนี่ยหนูมีห้องพระเชิญไปดูห้องพระนะแต่พอพี่วันส่งวิดีโอหนึ่ง นะไปให้เขาเขาถามว่าอันเนี้ย ห้องพระพี่วันเหรอก็เลยว่าห้องพระของน้องๆทุกคนในบ้านนิพพานนะที่มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน โอ้ทำไมจัดได้สวยจังเลยโอ้ทำไมพระเยอะจังเลยโอ้ทำไมแบบสวยมากเลยนะ <laughs> ตัวพี่วันก็เลยคิดในใจว่าสำหรับน้องๆที่บ้านนิพพานคือความเคยชินละ นะก็คือเห็นมานานก็เห็นว่าท่านเนี่ยเป็นที่เคารพสักการะบูชาแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคือคนข้างนอกเขาเห็นแสง นะแล้วเขาก็มาหยุดไหว้มาหยุดดูแต่เขาไม่ได้เข้ามาในบ้านแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนปฏิบัติธรรมนะอันนี้ก็เป็นปาฏิหาริย์ของท่านแต่เราก็ไม่ได้บอกว่า สิ่งที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องการปาฏิหาริย์อย่างนี้ ปาฏิหาริย์ที่พ่อพระพุทธเจ้าสอนในพระไตรปิฎกเนี่ยนะหนึ่ง นะ อิทธิปาฏิหาริย์ นะถ้าพลังงานความรักความสั่นสะเทือนพลังงานของพระนิพพานมีจริงให้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์ในร่างกายของลูกรับให้ได้ เป็นความรักความสั่นสะเทือน นี่คือการแสดงพลังงานว่ามีอยู่จริงเพียงแต่ตามนุษย์มองไม่เห็นแต่มาในรูปพลังงานความรักความสั่นสะเทือน นี่คืออิทธิฤทธิอาเทศนาปาฏิหาริย์ตัวเนี้ยคือการทายใจคนรู้วาระจิตของคนหรือดักความคิดคนได้ นะ สิ่งตัวเนี้ย ใครที่เป็นหมอดูเนี่ยควรจะได้ ควรจะได้ นะ ได้ทั้งสามปาฏิหาริย์ยิ่งดีตัวที่สาม อนุสาสนีปาฏิหาริย์คือการพูดธรรม ที่มันมีสภาพที่เรียกว่าจากเนื้อตัวชีวิตที่เกิดขึ้นจริงและสามารถโยงธรรมในตำรากับชีวิตจริงตัวนี้อธิบายเป็นภาษาที่หนึ่งไม่ต้องใช้ บาลีสันสกฤตประคตนะเพราะถือว่ามนุษย์ทุกคนไม่ได้เรียนสามภาษานี้นะคะแต่มนุษย์ทุกคนในเมื่อเรียนภาษาไทยอธิบายเป็นภาษาไทยให้ได้การโยงธรรมแล้วการแจกแจงธรรมปฏิสัมภิทาญาณแตกฉานในอรรถในธรรมย่อขยายความแล้วก็สามารถที่จะทำให้ผู้นั้นเนี่ยเข้าใจธรรมเราได้นะตัวเนี้ย อนุสาสนีปาฏิหาริย์ตัวเนี้ยเป็นอะไรที่นะคะ ทุกคนจะบอกว่าพ่อพระพุทธเจ้าชอบแต่ตัวพี่วันเองนะหมดใจนะพี่วันชอบทั้งสามเลย ชอบอิทธิฤทธิ อืม ชอบอาเทศนาปาฏิหาริย์ นะ และชอบ อนุสาสนีปาฏิหาริย์หรือปฏิสัมภิทาญาณให้แตกฉานในอรรถในธรรมแสดงกล่าวธรรมได้ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางในที่สุดให้คนฟังแล้วไม่เบื่อคนที่สมาธิสั้นเดี๋ยวนี้ชอบดู TikTok นะเราก็อาจจะต้องแบบว่านะไปทำแต่ทำ TikTok มันยากเหตุผล เวลามันจำกัดการที่จะอธิบายธรรมอย่างเช่นเราจะไปอธิบายบางอย่างที่มันแบบว่าน้อยเกินไปนะบางทีเขาไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงธรรมต้องเป็นเวอร์ชั่นที่หนึ่งเวลาธรรมผุดปุ๊บเนี่ยแสดง ได้แค่ไหนแค่นั้นท่านถือว่าเราเนี่ยรู้จริงเห็นจริงแล้วก็อยู่ในความที่เข้าใจจริงเราจึงแสดงธรรมเหล่านี้ออกไปได้สวยงามนะคะสิ่งเหล่านี้วันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ไปเข้าห้องน้ำอะไรกันก่อนนะเปิดมิติ ได้อยู่แล้วนะแล้วก็ที่สำคัญเตรียมตัวนะคะอย่าเสียโอกาสนะ คนที่เสียโอกาสพี่วัลย์จะเสียดายแทนเหตุผลเสียดายแทนเพราะอะไร การรับรองธรรมไม่ได้มีบ่อยๆไม่ได้มีบ่อยๆนะ แล้วพี่วัลย์ก็ไม่รู้ล่วงหน้าด้วย นะ นะ พี่วัลย์ไม่รู้ล่วงหน้าด้วยนะคะ รายชื่อนั้นบางทีพี่วัลย์ก็ไม่ได้รู้จัก สนิทมาก นะว่าเขาจะแสดงธรรมเรื่องอะไรณวันที่พ่อให้แสดงพอบอกให้คนนี้แสดงพี่วัลย์ก็จะแสดงในใจของพี่วัลย์ออกไปแต่เป็นของพี่วัลย์ นะเป็นของพี่วัลย์แต่ตอนนี้ด้วยความที่พ่อบอกว่าให้คนที่แสดงธรรมเนี่ย นะ คือผู้คุมกฎจะจดเลยว่าวันนี้แสดงธรรมเนี่ยนะข้ามมิติเนี่ย กี่คนและในตรงเนี้ยห้าสิบกว่าคนตรงเนี้ย ได้ยินธรรมของเขาและคนคนนั้นต้องเก่งพอคนนี้แสดงธรรมปุ๊บเออถ้าเรามีอะไรที่เหมือนคนนี้โอเคหนูก็แสดงธรรมเหมือนอ่า น้องนะแต่หนูมีมากกว่าน้องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หนูขอแสดงพ่วงไปด้วยให้ข้ามมิติให้หนูด้วย นะ สิ่งเหล่านี้ นะ เราจะได้ไม่หลับ เราจะได้มีสติสัมปชัญญะ เราจะได้มีการรับรองธรรมจากข้างบนใครที่ถูกรับรองธรรมแล้วโอกาสที่จะได้อาสวัคยญาณและโอกาสที่จะมีในเรื่องของการตัดราคะโทสะโมหะจะเกิดขึ้นเร็วนะเพราะฉะนั้นวันนี้แล้วแต่นะก็พยายามไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะสัก สองสาม นาทีเดี๋ยวมาเจอกันนะคะพี่วัลย์ก็กราบขอขมาลาโทษนะคะที่พี่วัลย์เนี่ยต้องใช้วันนี้ในการตอบคำถามเพราะวันอื่นๆแล้วพี่วัลย์ไม่อยากยุ่งกับการตอบคำถามเชิญญาณเนื่องจากว่าพี่วัลย์ต้องไปทำงานพอไปทำงานปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ เตรียมชุดขาวมันไม่ได้เตรียมกล้องวิดีโอใหม่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะมันเป็น เวลาที่พี่วัลย์ขอพ่อไว้ว่าพี่วัลย์จะทำภารกิจตัวนี้ให้ให้เสร็จก่อนพี่วัลย์ก็เลยต้องมาขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้ในการที่จะตอบคำถามไปให้นะคะแต่ถ้าสำหรับตัวพี่วัลย์เองเนี่ยพี่วัลย์ก็บอกเลยนะคะ ชาติสุดท้าย เรียนรู้เกือบทุกอย่างนะเรียนอยู่อยู่อยู่เกือบทุกอย่างเรียนรู้นะเหมือนพี่วันเนี่ยนะตอนแรกจะกลับไปท่านก็ไม่บอกตรงๆนะว่าจะไม่ให้พี่วันเนี่ยกลับเข้าราชการคืนนะพี่วันไปสอบนักทรัพยากร ทรัพยากรบุคคล นะสอบได้แล้วแต่พอสัมภาษณ์ปุ๊บเนี่ยเจ้านายคนที่จะรับลูกน้องอายุสามสิบแปดพี่วันตอนไปสมัครห้าสิบสาม ก็ไม่ดูอายุนะก็เก็บเงินสองร้อย นะ พอสอบได้พอสัมภาษณ์แค่นั้นน่ะอุ้ยตายอายุไม่ผ่านอ้าวตอนเก็บเงิน ก็ไม่บอกนะสอบไปแล้วก็ไม่ได้คืนเงินเรานะแต่เราก็เลยถือว่าตรงเนี้ย อาจจะเป็นเพราะเราไม่เหมาะสมตรงนั้นพ่อคงดลจิตดลใจให้เรามาในทางที่เป็นอิสระนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะพี่วันก็ลุยหลายอาชีพลุยหลายอาชีพมาก่อนนะแต่สิ่งที่ไม่อยากเข้าไปทำคือการเปิดร้านอาหาร เพราะมันเปรียเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตสัตว์นะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับความร้อนเกี่ยวข้องกับการที่เราเนี่ยนะมันไม่จบไม่สิ้นกับการต้องเตรียมเตรียมอาหารต้องอ่าต้องเก็บให้ดีเก็บให้ดีเวลาเอามาทำก็ต้องแบบล้างนู่นล้างนี่นะสุดท้ายนะ ลิ้นปากของเราแต่ละวันเนี่ย มัน รับรสที่เค็มไปหวานไปอะไรไปไหมอ่าถ้าไม่มีสูตรจริงๆมันก็เพี้ยนได้นะ แล้วก็ด้วยอารมณ์ อารมณ์ของแม่ค้าเวลายุ่งเวลาเหนื่อยนะ มันก็หงุดหงิด นะแล้วอยู่กับความร้อนอยู่กับไฟนะ มันก็ยิ่งหงุดหงิดนะตัวพี่วันเลยคิดว่าตัวเนี้ยพ่ออาจจะไม่ให้พี่วันไปทำแล้วก็จริงๆพี่วันเนี่ยมีสูตรเยอะแยะตอนที่ทำอารีนาเรสเตอรองนะที่มันเป็นสูตรที่แบบ นะขึ้นชื่อได้เลยเปิดร้านปุ๊บดังเลยนะแต่พี่วันก็ไม่กลับไปอีกนะคะเหตุผลไม่กลับไปอีกเพราะว่าเงินที่เคยได้มา มัน ออกไปทางสูญเสียออกไปทางดูแลจุนเจือคนอื่นออกไปทางแบบลูกน้องขโมยมั่งลักทรัพย์มั่งหรือว่า กู้ไปแล้วไม่ให้คืนมั่งเบิกก่อนล่วงหน้าไม่ให้คืนนะ ไม่รู้จะทำไปทำไมเหมือนเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วมันก็ไม่ได้อะไรแต่พอเราเหนื่อยกับเรื่องทำเรื่องพระนิพพานพอเราได้ปุ๊บตัวเนี้ยจะมาส่งผลมาสนับสนุนเรานะคะเพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะถ้าเกิดใครคิดว่าอาชีพตัวเนี้ยถ้ามันยังรายได้ดีอยู่ก็อดทนที่จะทำอาชีพหรือรายได้อื่นเพิ่มนะ ได้นะแต่ตัวพี่วันเนี่ยด้วยอาชีพของพี่วันอันแรกเลย นะ มันเป็นอาชีพพยาบาลพี่วันก็ไม่อยากไปขึ้นบ่ายดึกแล้วพี่วันมีความที่มีญาณมีฌาน เวลามีคนตายก่อนอยู่เนี่ยพี่วันจะรู้ พอจะรู้ปุ๊บอาการของความกลัวอาการของความรู้สึกที่พูดไป นะ เราจะรู้แล้วว่าเตียงนี้ ต้องเสียภายในเวรดึกเวรบ่ายเวรเช้าเราจะรู้ด้วยแอดไซน์ด้วยแบบอาการของ ชีพจรเรื่องของอาการของการมีชีวิตอยู่ตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะแต่ญาณตัวเนี้ยมันเกิดได้จากการเรามีของเก่า เราจึงรู้ว่าเออคนนี้เดี๋ยวก็ไปอะไรเงี้ยนะ หรือเดี๋ยวแล้วแต่เขาแต่ในที่สุดเนี่ยเวลาที่เราใครถามอะไรมาเรารู้อะไรไปเราก็เราก็ต้องตอบไปตามนั้นแหละนะอืม แล้วเราก็รู้สึกว่านะคะ คนที่บรรลุธรรมแล้วอ่ะส่วนใหญ่ไม่ต้องทำงานหนักนะไม่ต้องทำงานหนัก นะชีวิตเขาก็ไปได้ นะ ไม่ต้องเหนื่อยมากไม่ต้องทำงานหนักเดี๋ยวชีวิตก็ไปได้พี่วัลย์คิดอย่างนี้นะแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดเหมือนพี่วัลย์ไหมนะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่วัลย์นะผ่านประสบการณ์ตรงแล้วก็ผ่านการที่ทำงานให้เบื้องบนมาสิบกว่าปี แล้วก็ผ่านในเรื่องของความเหนือธรรมชาติจนถึงความอยู่ในธรรมชาติให้ได้อยู่ในความเป็นจริงของชีวิตให้ได้พี่วัลย์เนี่ยมองว่าถ้าแบบบุญขนาดนี้แล้วหนีไปบวชเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่าให้เราบวชเป็นแบบภิกษุณีที่ถูกต้องตามวัดด้วย กับการที่อยู่อย่างนี้แล้วเราก็สามารถอธิษฐานที่เราเนี่ยจะช่วยพระพุทธศาสนาจะช่วยเผยแพร่ธรรมของพ่อพระพุทธเจ้าจะช่วยนำธรรมของสัตตบุรุษคือพี่วัลย์รู้ว่าพ่อใหญ่ยกจิตได้ นะยกจิตได้เนี่ยไปเร็วพระพุทธเจ้าไม่ยกจิตพระพุทธเจ้าให้ทำให้ทำแล้วคอยให้คนนั้นบรรลุธรรมนะแต่พ่อใหญ่เนี่ยคือยกยกเลยนะเพราะฉะนั้นอานิสงส์ตรงเนี้ยพี่วัลย์เนี่ยนะ พูดยังไงพี่วัลย์ก็ยืนยันว่ามีสัตตบุรุษที่ยกจิตได้แล้วปรับชาตินี้ได้ นะพี่วัลย์เจอมากับตัว แล้ว ปาฏิหาริย์ชีวิตพี่วัลย์เปลี่ยน นะ อืม เปลี่ยน จากไม่มีอาชีพมาทำอาชีพใหม่ ก็เป็นอาชีพที่หนึ่งพอไปได้พอทำได้แต่แต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปจะเป็นยังไงแต่พูดในวันนี้ณขณะนี้นะ พี่วัลย์เกิดจากคนไม่มีอาชีพแล้วได้อาชีพ แต่ได้อาชีพแล้วเนี่ยพี่วัลย์ก็ต้องแบ่งเวลา นะแบ่งเวลาที่จะอยู่ในอาชีพตรงนั้น เพื่อให้ดูว่ารายได้ตัวเนี้ย เขานะยังมาดูแลเราเนี่ยให้เราเนี่ยอุ่นใจไหมหรือเรายังมีวิตกกังวลมีกลัวว่าต่อไปจะไม่ปลอดภัยกับเรา เราก็จะต้องมีการเตรียมนะ อ่า นะแต่แต่ก็เพิ่งได้ยินวันนี้พ่อใหญ่บอกว่าควรมีรายได้ทักสามทางสามอาชีพนะคะก็ก็พี่วัลย์เองก็ ยังต้องแบบ เรียนถามท่านอยู่นะวันนี้ก็กราบขอบคุณนะคะเดี๋ยวไปปัสสาวะก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันช่วงจิตตภาวนากับพ่อใหญ่นะคะสาธุค่ะ